ติกไว้ทุกส่วน กาแฟแก้วสุดท้ายที่บ้านอรุณรุ่ง ฉบับสมบูรณ์ กลิ่นอายของทุ่งนาที่เพิ่งถูกตัดใหม่ๆ ลอยมาพร้อมกับไอแดดยามเช้าของหมู่บ้านแสงตะวันหน้าโรงเรียนประถมบ้านอรุณรุ่ง คีรินชายหนุ่มวัยสามสิบต้นต้นๆกำลังก้มผูกเชือกรองเท้า ให้น้องข้าวหอม ลูกสาวตัวน้อยของเขาอย่างอ่อนโยน เขารู้สึกเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของฉากซ้ำๆนี้มานานกว่าครึ่งปี จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เส้นขนานของเขา และรถยนต์สีฟ้าอ่อนคันข้างหน้าต้องมาบรรจบกัน น้ำหวานแม่เลี้ยงเดี่ยวที่เขามักแอบมองอยู่เสมอ หันมาด้วยความตกใจเมื่อลูกสาวของคิรินทำน้ำผลไม้หกใส่เสื้อนักเรียนของลูกชายเธอ น้องภูผา ฉันน้ำหวานค่ะ เธอยิ้มเจือนๆขณะที่คราบน้ำผลไม้สีส้มติดอยู่บนเสื้อของลูกชาย ผมขอโทษแทนข้าวหอมด้วยนะครับ ผมชื่อคิรินครับ คิรินรู้สึกประหม่าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ถ้าอย่างนั้น ผม
ขอเลี้ยงกาแฟคุณเป็นการไถ่โทษได้ไหมครับ ผมกำลังจะแวะไปที่ร้านมุมสงบเหมือนกัน น้ำหวานยิ้มรับอย่างลังเลเล็กน้อย ถ้าอย่างนั้น ก็คงต้องรบกวนหน่อยแล้วล่ะค่ะ คุณคิริน กาแฟแห่งความเหงา The Deep Dive ร้านกาแฟเล็กๆชื่อ มุมสงบ เป็นสถานที่ที่เงียบสงบสมชื่อ มีเพียงเสียงเครื่องชงกาแฟ และการพูดคุยเบาๆของลูกค้าประจำทั้งสองคน นั่งลงที่มุมโต๊ะข้างหน้าต่าง ขณะที่น้องข้าวหอมและน้องภูผากำลังยุ่งกับการเล่นเกมบนแท็บเล็ต ชีวิตพ่อเลี้ยงเดี่ยว มันเป็นเรื่องตลกนะคะ น้ำหวานเปิดบทสนทนาพลางจิบลาเต้เย็นๆ บางทีฉันก็รู้สึกเหมือนเป็นคนเดียวที่ไม่มีคู่ในชุมชนนี้ คิรินพยักหน้าอย่างเห็นใจ ผมเข้าใจครับ มันไม่ใช่แค่การดูแลลูก แต่มันคือการแบกความคาดหวังทั้งหมดไว้คนเดียว เขาเล่าต่อด้วยน้ำเสียงแผ่วเบา ภรรยาเก่าผม เธอเลือกความก้าวหน้าในเมืองใหญ่ เธอคิดว่าผมเป็นคนที่ไม่ทะเยอทะยานพอที่จะอยู่เคียงข้างเธอ น้ำหวานวางแก้วกาแฟ เธอมองคิรินอย่างเปอดอก ส่วนฉัน ฉันถูกทิ้งในวันที่ลูกชายฉันอายุแค่หนึ่งขวบ เขาเจอผู้หญิงที่ดีกว่า รวยกว่าเขาบอกว่า ฉันเป็นเหมือนความรับผิดชอบ ที่เขาไม่อยากแบกรับอีกต่อไป ความเจ็บปวดในน้ำเสียงของเธอ ทำให้คิรินรู้สึกเชื่อมโยงกับเธอได้ทันที ผมไม่คิดว่าคุณเป็นความรับผิดชอบ คิรินพูดอย่างจริงใจ คุณเป็นความเข้มแข็ง พวกเขานั่งคุยกันเป็นชั่วโมง ไม่ใช่แค่เรื่องความรักที่พังทลาย แต่เรื่องการทำอาหารเรื่องดนตรี เรื่องการจัดการเงินทองเล็กๆน้อยๆในชุมชนทั้งสองคนพบว่าพวกเขาไม่ได้เหงาอยู่คนเดียวอีกต่อไปแล้ว ความสนิทสนมก่อตัวขึ้นอย่างรวดเร็ว การรวมกันของบ้านสองหลัง Rising Action วันหยุดสุดสัปดาห์ถัดมาทั้งสอง ครอบครัวตัดสินใจทำกิจกรรมร่วมกัน คิรินชวนน้ำหวาน และน้องภูผามาที่บ้านของเขาเพื่อทำบาร์บีคิว น้องข้าวหอมและน้องภูผาเข้ากันได้ดีอย่างน่าประหลาดใจ พวกเขาวิ่งเล่นไล่จับกันทั่วสวนครัวเล็กๆของคิริน คิรินมองดูภาพนั้น ด้วยความรู้สึกอบอุ่น หัวใจของเขาที่เคยปิดตายมานาน เริ่มเปิดรับแสงสว่าง บ้านคุณอบอุ่นจังค่ะ คุณคิริน น้ำหวาน กล่าวขณะช่วยคิรินย่างเนื้อ คิรินสังเกตเห็นว่าเธอมีทักษะในการทำอาหารที่ยอดเยี่ยม ผมอยากให้มันเป็นแบบนั้นครับ คิรินเงยหน้าขึ้นมองเธอ ผมรู้สึกว่าข้าวหอมมีความสุขขึ้นมาก ตั้งแต่ได้เล่นกับภูผาและผอมอ เขาลังเลเล็กน้อย ผมก็มีความสุขที่ได้มีคุณอยู่ตรงนี้ น้ำหวานหน้าแดงเธอรับรู้ได้ถึงความจริงจังในน้ำเสียงของคิริน และเธอก็ยอมรับในใจว่าเธอรู้สึกเช่นกัน เสียงซุบซิบและกำแพงน้ำแข็ง The Conflict Climax ความสัมพันธ์ที่พัฒนาอย่างรวดเร็วของพวกเขา ย่อมไม่พ้นสายตาของชุมชนเล็กๆในเช้าวันจันทร์ ขณะไปส่งลูกเสียงซุบซิบของกลุ่มผู้ปกครองดังขึ้นมา เข้าหูของน้ำหวาน เห็นไหมล่ะ พวกพ่อแม่เลี้ยงเดี่ยวมักจะคว้าใครก็ได้ที่อยู่ข้างๆไม่ได้จริงจังหรอก ไม่นานก็คงเลิกกัน แล้วลูกๆก็จะเสียใจอีก น้ำหวานรู้ว่าคิรินได้ยินทั้งหมด เธอรู้สึกถึงแรงกดดันจากสังคม และความกลัวที่จะทำให้ลูกๆต้องเจ็บปวดอีกครั้ง เธอเริ่มเว้นระยะห่างกับคิริน เธอเลี่ยงที่จะรับโทรศัพท์ และไม่ตอบข้อความของเขา ความกลัวที่จะล้มเหลว เป็นครั้งที่สองแข็งแกร่งกว่าความปรารถนาในความรัก คิรินรู้สึกถึงกำแพงที่ถูกสร้างขึ้นอย่างรวดเร็ว เขารอเธออยู่หน้าโรงเรียนในวันรุ่งขึ้น และตัดสินใจเผชิญหน้า คิริน น้ำหวานคุณเป็นอะไรไป ทำไมถึงเลี่ยงผม น้ำหวาน คิริน เราเร็วเกินไปค่ะ ฉันกลัว กลัวว่าถ้าเราล้มเหลวอีกครั้ง ลูกๆจะต้องเจ็บปวด ฉันไม่อยากให้ภูผาต้องเจอการจากลาอีกแล้ว น้ำเสียงของเธอเต็มไปด้วยความสับสน คิริน คุณคิดว่าความสัมพันธ์นี้เป็นแค่การคว้าใครก็ได้อย่างที่คนพวกนั้นพูดเหรอ เขาจ้องมองเธออย่างแน่วแน่ ผมรักลูกสาว ผมรักลูกสาวผม และผมก็แคร์ลูกชายคุณ ถ้าผมจะเริ่มใหม่ ผมต้องมั่นใจว่ามันจะไม่พัง ผมขอถามคุณตรงๆ ความรู้สึกที่เรามีต่อกันมันใช่เรื่องจริงไหม จุดจบของการอยู่คนเดียว Resolution น้ำหวานสั่นเทา เธอรู้ว่าคิรินไม่ได้ถามถึงความรัก แต่ถามถึงความมั่นคงที่ทั้งคู่โหยหา เธอหลับตาลงแล้ว ตอบด้วยความจริงใจ น้ำหวาน มันจริงค่ะคิริน แต่ความกลัวของฉันมันหนักอึ้ง คิรินยิ้ม
อ่อนโยนเขาก้าวเข้าไปหาเธอแล้วจับมือเธอไว้ ถ้าอย่างนั้นเราก็ไม่ต้องกลัวอะไรอีกแล้ว เขานำมือของเธอไปวางบนหน้าอกของเขา เราต่างก็เคยเจ็บมามาก พอที่จะรู้ว่าอะไรคือสิ่งมีค่าจริงๆ เราจะเริ่มต้นจากศูนย์ เราจะเริ่มต้นจากศูนย์ เริ่มจากบ้านสองหลัง รวมกันเป็นหนึ่งหลัง เราจะเดินหน้าต่อไปด้วยกันนะครับ น้ำหวานมองดวงตาที่จริงใจของคิริน เธอเห็นภาพตัวเองลูกๆ และความสุขที่รออยู่ข้างหน้า เธอพยักหน้าอย่างช้าๆน้ำตาแห่งความโล่งออกไหลอาบแก้ม ค่ะคิริน ในเช้าวันนั้น คิรินและน้ำหวาน เดินจับมือกันเข้าไปส่งน้องข้าวหอม และน้องภูผาที่หน้าประตูโรงเรียน เด็กทั้งสองคน วิ่งเข้าแถวไปอย่างมีความสุข ส่วนคิรินและน้ำหวานไม่ได้แวะร้านกาแฟอีกแล้ว เพราะตอนนี้พวกเขามีมุมสงบที่อบอุ่น และพร้อมจะสร้างครอบครัวใหม่ ร่วมกันที่บ้านของพวกเขาเอง จบเรื่องสั้นฉบับสมบูรณ์